นั่น
โอ้ย ที่ข้าวนะ
ทีมงานเอาพื้นมึงก็ไปเอาพื้นมาเฮ้ย
น้ำกระดำ
ชุบได้
สวัสดีพี่น้อง
มามากินดำ
คนดังยังไงน่ะพี่น้องเอ้ย กล้อง
แต่งไปทางไหนเจ้ากิน
แล้วหาไม่มาเอาน้ำด้วย
ทีมงานมาแต่เอาฟืน
แต่งผ้าไปทางใด
ร้อย
เอายังใช้แต่งผ้าแพทย์ผ้า
เอาไปไว้
อะไรเนี่ย
ผ้าเพชรมันมันก็บ่มีเงินใส่
ฉันระบามึงนะฮัม
ก็รีบน้องดำ บ่ได้อาบน้ำหามืออะไร เอาแล้ว
แต่เก่านะทุกคนเอาเก้า
ก็พระจะซื้อ
หน้า
เพิ่น
เอามาลงมา
เขาเคยแต่งเก้าเขาแต่งซิปมันก็ถูก
ป้าป้า
ก็มาแต่หาพื้นพี่น้องเลยเฮ้ยพี่น้องขอน้ำกันนะ
แต่งซิปมัน
เอาไป
ซิปต้องข้าเว้นแต่ละมื้อน่ะ
ป้าป้าเว้ย
อืมสิบเอ็ด
โอ้ย
ตี ทอดน่องไก่นะ บ้าตำห้องมันมันบ่พอมันคู่ อืม
อ่า อาหารเจ้า อาหารเจ้า
เดี๋ยวแค่ตั้มมาหุ่งเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวแค่ตั้มมาหุ่งเนี่ย
มันเป็นยังไง
มันเจ๊
เรามันบ่แซ่บกับยาตำได้จู
อย่ามาได้ก็ ทำแล้วเลย แต่อย่างว่าจะวนพักตายที่เอาพื้นอยู่ มาเก็บพื้นเดี๋ยวย้อนกันโดน ตรงหน้าเลยพี่น้อง เรียบเก็บ
ผู้ใด
สามจ้องเลย
มาซักซักเด็กกับบ่ท่ายวะ
จอดเด็ดกับบ่ท่า
จบแล้วได้แล้วครับจบแล้ว
อืมหากันย้อนกันโดน
จบถ่าย
ปลาปลาลุงนั่น
แสดงว่าถ่ายแต่ไปสิ
อืม
เออ มาถ่ายได้จังหวัดได้จังได้เนี่ย
เออก็เดียวก็ได้มันก็ห้องนั้น
มาตอนเด็กขี่รถ
เอาอยู่นะ
เต็มรถตัวท้าย
เอาออกเอาผ้าเอาออกค่ะ เอายังทอดแล้วก็ทอด แล้วออกข้างนึง
อ่า
มากินข้าวพี่ไว้ไว้
ไม่สั่งเจ๊มันดูเจ๊ได้
กันลบระวัง
เอาเบิ้มเลยก็สั่งเจ๊ให้เจ๊
จอยเสิร์ฟหน้า
สาร
ขอบใจนะจ๊ะขอบใจอะไร
ทีมงานไปหาฟืนพี่น้อง
เก้าเจ๊
แต่ว่าผมไปที่นั่นไปหาเพิ่นมาแจม
นั่นก็เดี๋ยวไปน้ำกัน
มาแจมมาแจม
เก้าถึงพาเวน
กินไรคนละแซ่บ
สองที่หกเนาะไปเนาะ
ทิพย์ถึงพาเวน
น้องดำมันไปเหมือนกัน
มันคู่
เห็นน้องดำนะ
พี่
หกเออพ่อใหญ่นั่นแน่คนแค่แน่ คนในบ่
เอาขึ้นพาเวน
แล้วยังข่าวหัวได้
ไปแก่บริหลอกไม่ต้องแก่ยัก
นี่บัตรผู้เจ้าบัตรคือเอากระแจไปใครซะ
ตอนแล้ว คนก็หนึ่ง
แก่ก็ยังบริหลอก
สงสัยเขาถุดนะนะ
หน่วยมันเลยหน่วยมันห้องมันยืด หน่วยมันเห็นก่อนอยู่ อะไรวะ
ราคามันปะเปปะเปพินบ่ได้
เจ๊เขาสวนสะพาน
คนถุดผู้น่ะบ่จัก
เรียกบ่ได้ใจเธอว่ะ
อันก็คือบุกดินลวกลวกปลา ได้ลวกปลา
แก้วมีได้
ปลากินมีเจียว
เดี๋ยวปล่อยให้ขับกระโดด
เอาเอาบ่แม่นจ้ำเอายุบเอา
บ่พอยังบอกเด้อ
ก็ยังบ่
พอเบิดเอายังเพิ่ม
ยังพันขาดตอนนี้ยังพันขาด ตำบักหุ่ง อืม นักเลงขนาด นี่ครับ
ให้มันกินแน่มันให้กับ เลี้ยงลูก
เอา
ลูกโต
หก
เท่าไหร่นะ
เอาตัวหนึ่งเด้อ
ตอบหกโตตอบหกเลย
เรียกเร็วเนาะ
ลูกคน
เอาหน่อยพอแล้วนะ
ทอดปลาเด้อพี่น้องทอดปลาทอดปลาทอดปลา
เอาทอดปลาบ่
ทอดเท้าไก่ ป้าเดี๋ยวไปทอดเหรอ
อ่ะ
ไปต้ม
ไม่จำเลยบ่ จำไหมนะ
อะไรคะ
จำมือละกอ
เขาอยากคะ
จอยจอย
คุณอินเลิฟจอยจอยเอามาให้คุณอินนะ
บ่มีกระใส่มากอก ไม่ได้บีบใส่แค่มือหลังลำต้องตำลายตำตำน้อยตำกินมันบอกว่ามันเครื่องบุก
บอกอีน้อยก็กินอยู่ พยายามทำทำภายในในน่ะ
ตามเพื่อพวกอันโคตรพื้นเนี่ยเด้อ
นั่นนี่แหละผู้หญิงนะ
ได้ ไผ่ โอ้ ผู้สาวนะ
เขาไม่ได้จริง
อายุบ่ตำหู
ยังคือเอาที่เป่าบังก็รู้แค่
นี่ไม่ได้ ยังเบิดแล้ว
เเอาออกมาที่หลัง
หนู
มากินข้าวพอได้ไหม
บอกว่าตำบักหุ่งเด้อ
เฮ้ยตามเพื่อน
ตำหงจะบนตำข้าวอะไรตำนะ ภาพแล้วก็มีตำบักหุ่งเลยน่ารัก
น่ารักนะ
แต่ก็เบิดก่อนอยู่กับตำบักหุ่ง
งานแล้วตำบักหุ่งงานนั่นก็เชย
โอ้ยตุ้ย แต่ผมมั่นใจว่าทางงานในเมืองจะมีบ่เนาะ
มีคือกันอาหารระดับภัตตาคาร
ตัวนี้แหละเป็นต้นครึ่งไห่ อันนี้บกเปลือกมาเลย
อาหารมันรุ่ง
จะอะไรบ่มีบ่ ลาบสด เออกินแบบนี้
มีมุ้ย
เอาบ่ หลับสด
เอาแล้ว
นี่บาทน้ำเนี่ยคู่
ทยอยมาเถอะแนว
ก็จะเบิดอิ่มนะ
แต่บาททามเนี่ยคู่เนาะ
แม่น
เนี่ยคู่ใส่บาท เงินใส่หน่อยอีบ่ ถ้าใจบ่ใส่กระยา
ได้ละโล
นี่นะมัด
มั่วใส่บาทด้วยกัน ท่านยก
เอาพวกมาบ่
เบอร์มากครับ
นี่
นะครับ
เลือกบวง
ครับ
มันคุยกัน
ระวังเลย
เขาวงนะ
อย่าง
รถยาคูมาบ่
คู่เขาเอื้อนเบิดเลย
แม่นบ่
ฮะ
เขาเอื้อนแล้ว
ยาคูกับเพื่อนบ่
เออเขาเอื้อนแล้ว
อ้าวอันไม่เฮ้ย
ต้องไปส่องไปนะ
มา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 พร้อมกันก็
นี่แหละป้าลุง
เล่นนี่มันนะ
จะมือนี่เลยอีบุ้มลงไป
บายดีป้าลุงเป็นตากล้องให้ระบาวก่อน
อีบุ้มมามือนี่
เอาบ่วงมาทางเราเลย มัดเยอะเดี๋ยวมัดมา แล้วเอาของใส่รถ
เอาจากหน้าที่หรือเปล่า
โอ้โหกินแล้ว
ยัง
เอาวางที่เบ็ดเหรอทำไม่ชอบ
ปลายเดือนสอง
ไอ้พี่ค่ะ
กำลังสี่สิบ
ยังไม่ได้ท่ายต้อง มัดรถ
โมเมนต์ข่าวเศร้าเป็นข่าวเพนบ่อยนะ
เอาเต้ากันแต่จังหันอยู่เด้
แม่นแต่สำคัญ
ปูปูหม้อหมอกแดงหั่นแหละหาก็กินข้าวเช้านะ <laughs> เออคิดว่าสิไปมาไวสิดอกบ่รู้
บ่หาเราเป็นก้อนมันง่ายเนาะพื้นจะอยู่ใหญ่
พื้นอยู่ต้น
หาเก็บเอามองละโดนท้องโดน ใครยุ่มยังไงทำนี่ก็บ่ได้คิดได้สิได้
เด้
บ่ได้คิดว่าสิมันบ่ได้เก็บเลย พื้นละลาย ได้มองละโดนท้องโดน ร่วมกัน
เลาะแถวตะพังห้วยนั่นแล้วบ่
บ่มีไหวเด้
บ่มีบ่อยู่ไสทางใด
หาวันคุยอยู่เท่าหู ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้นน้ำเคียง
เพียง
เลยแล้ว
เอออยู่พู
ทางเลยนะการ
เมื่อทางเวลาการนะแล้ว
ไปฮอดพู ปาดคิดว่าอยู่นี่นี่
ไป อืม อืมนะ
ไปเก็บเอาอยู่ใจก่อนนี่นะ
นางซื้อ ทำลาแล้วพี่น้อง ขอบใจหลายๆพี่น้องทุกคนทุกคน ชูมองชูมอนที่ให้กำลังใจพี่น้อง พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี